คือลืมให้ดูนะคะว่าห้องเป็นแบบไหน จะเป็นประมาณนี้ เมื่อคืนมาถึงบ้านฉันมาถึงห้องฉันเสร็จแล้ว
อันนี้มาจากโรงแรมนะทุกคน อันนี้มาจากฮิลตันนะคะ โรงแรมฮิลตัน เครื่องมันไม่จับ แล้วเราก็ไปสนามบิน ไปเช็คอินเช็คอะไรอีกรอบนะคะ เธอเอ้ย ถ้าเป็นไปได้นะ อย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้เลยทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้รู้ภาษาเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะคะ ยิ่งถ้าโทรศัพท์ไม่มีอินเทอร์เน็ตด้วยนะ ฉันบอกเลย ตุยเย่จ้า <laughs> อินเทอร์เน็ตในโรงแรมเอ้ยอินเทอร์เน็ตในสนามบินก็ใช่ว่าจะแรงนะ เวลาเขาโหลดอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะเขาก็จะมีฮิสลิฟต์นะคะ ขึ้นมาแต่ว่าเราใช้บันไดนะคะ เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นเธอดูหิมะ นี่จ้ะ อ้าว อีผัวก็พา <laughs> จริงๆ เราต้องเดินตามตรงนั้นนะ แต่ว่า It's not allowed to promenade อะค่ะ มันเดินไม่ได้เธอ มันเป็นที่จอดรถเขาจะด่านะ ดูแฟนฉันพาพี่เขาเดิน นู่น มันเป็นที่จอดรถพ่อเอ้ย ก็ไม่ได้สนใจนะจากกูไปนู่นเลยนะคะ ทางเดินกลับไอ airport นี่เขาก็จะมีป้ายให้เรื่อยๆแบบนี้นะคะ ว่าเราต้องไปทางไหน เราก็เดินตามป้ายไปนะคะ ซึ่งปัญหาของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องหาแท็กซี่รถคันใหญ่ที่ยะตะบอยทุกคน เพราะว่าเรามีกระเป๋าทั้งหมดอะ8ใบ <laughs> ของพี่เขาอะ6ใบ ของฉันกับแฟน2ใบ แต่เราจะไปคันเดียวกัน เราต้องหารถคันใหญ่ ไม่งั้นต้องให้พี่เขาไปคนเดียวนะคะ จาก34 38มาเจอที่นี่ ติด-10เธอ ฉันจะแข็งตายอยู่แล้ว แฟนกับพี่ก็เดินไปนู่นแล้วนะคะ ถ้าพี่ถามพี่เขาเมื่อวานบอกว่าถ้ามาคนเดียวไหวไหม ไม่ไหวจ้า กูได้นอนสนามบิน <laughs> เราก็ช่วยพี่เขานะคะ เราก็ไม่เก่งหรอกทุกคน แต่ก็อาศัยเราถามเขาเอาเนาะว่าทำแบบไหนช่วยหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ให้มันเป็นประสบการณ์ชีวิตนะคะ ถ้าเรามีประสบการณ์ชีวิตครั้งหนึ่งแล้วอะ มันจะสอนเราเองทุกคน ถามว่าไกลไหมก็ไกลอยู่นะเมื่อคืนพากันวิ่งมา อีกอันหนึงก็เป็นโรงแรมอีกอันหนึ่งนะคะ มันก็จะเป็น Scandic แล้วก็ โรงแรมนี้ แล้วก็โรงแรม ใช่ ฮิลตัน นี่ Helsinki Airport ถึงแล้วค่ะทุกคน เราต้องเช็คอีกรอบนึงนะ เรามีเวลานะคะ เพราะว่าเครื่องเราลงตอน6:20เราต้องดื่มน้ำดื่มอะไรให้หมดก่อน ถึงแล้วกินน้ำก่อนเพราะว่าพี่เขามีน้ำนะคะ ต้องช่วยกิน เราต้องไป departure นะคะทุกคนตรงนี้ ขึ้นบันไดเลื่อนไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปหา gate ที่เราจะไป เรดู ไป ขึ้นกระไดนะคะ ทุกคนขึ้นกระได ขึ้นมาปุ๊บก็จะเป็น control นะคะ ก็คือเช็คกระเป๋า นี่ให้ดูป้ายเอานะ ก็จะมีที่แลกกระตังด้วยนะคะ เราก็จะไปที่ Pass Control ฟินแลนด์ Var ska vi gå? เธอฉันได้ขึ้นเครื่องแล้วจ้า6:20นะคะ นี่เป็นเครื่องใหญ่นะ ที่นั่ง3ที่นั่งนะคะ เป็นเครื่องใหญ่ปกติแล้วถ้าเกิดว่า ไอไปตรงยะตะบอยเนี่ย ปกตินะจะได้นั่งเครื่องเล็กนะคะทุกคน แต่ตอนนี้ได้นั่งเครื่องใหญ่จ้า ชั่วโมงเดียวถึงบ้านนะคะทุกคน เด็กน้อยร้องไห้อีกแล้ว เครื่องกำลังออกนะทุกคน 7 โมงแล้วจ้า แต่ก็อย่างว่านะคะ เพราะว่าที่เนี่ยแดดมันจะออกช้า ออก9 โมง 10 โมงบางทีแดดก็ไม่อยากจะออกนะ โอ้สวยจังเลย ไปเจอกันที่ยัตตะบอยนะคะทุกคน ถึงแล้ว
Den här små, vi tar det andra först. ของพี่ทิพย์มาสามสีเลย สีเจียมๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจันทิพย์ฮุนาโอคำว่าซัมมาซัมมาเทป Det är jättefin väska.
สีอื่นๆมันมองยากไหม
อ๋อโน่นเรามาแล้ว Den här จันทิพย์ Hjälpa henne, ja, hjälpa henne först. Ja. Det andra också, honey. Vilken är tung? ยังไม่มา อันไหนหนักกว่ากันพี่ พอๆกันเหรอ มาแล้วของเราโน่น <laughs> เออ อย่างนี้ก็ใส่ได้ โอ้โห น้องเดินทางมาไกล
หมดเลยเละหมดเลย ซื้อใหม่นะเนี่ย
เช็ดน่าจะออกอยู่พี่
ทุกเช้านะถ้าพี่มาทำงานไม่จะเห็นว่าคอลลาเทนเนี่ยจอดก่อนใครเลยนะ
เออสูงโด่งนั่นแหละคอร์โทเนต ถึงว่าแล้ว เลี้ยวขวา ไปสระบุรีเออไม่ใช่